วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข
สถานีข่าวคุณภาพ Quality News Station 97.0 MHz
วันที่ชาติและองค์ราชา มวลประชาอยู่มาพ้นภัย ขอดูแลคุ้มครองด้วยใจ นี่คือคำสัญญา วันนี้ชาติเผชิญผ่านภัย ไฟลุกโชนขึ้นมาทุกครา ขอเป็นคนที่เดินเข้ามา ไม่อาจให้สายไป เพื่อนำรักกลับมาต้องใช้เวลาเท่าไร โปรดจงรอได้ไหม จะข้ามผ่านความบาดหมาง เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจและศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้า ขอคืนความสุขให้เธอประชาชน วันนี้ต้องเหน็ดเหนื่อยก็รู้ จะขอสู้กับอันตราย ชาติทหารไม่ยอมแพ้พ่าย นี่คือคำสัญญา วันนี้ชาติเผชิญผ่านภัย ไฟลุกโชนขึ้นมาทุกครา ขอเป็นคนที่เดินเข้ามา ไม่อาจให้สายไป เพื่อนำรักกลับมา ต้องใช้เวลาเท่าไร โปรดจงรอได้ไหม จะข้ามผ่านความบาดหมาง เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจ และศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้าขอคืนความสุขให้เธอประชาชน เราจะทำตามสัญญา ขอเวลา อีกไม่นานแล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจ และศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้าขอคืนความสุขให้เธอประชาชน แผ่นดินจะดีในไม่ช้า ความสุขจะคืนมาประเทศไทย
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ วันนี้ผมบุญกรมดงบังสถานนะครับ จะได้มาพบกับท่านในรายการเสาร์อาทิตย์สะกิดข่าวนะครับซึ่งวันนี้เป็นวันแรกและก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมได้มาพบกับท่านผู้ฟังนะครับ รายการ เสาร์อาทิตย์สะกิดข่าวนะครับเป็นรายการซึ่งเราจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจแล้วก็ปัญหาสังคมนะครับซึ่งขณะนี้ก็มีปัญหาค่อนข้างจะเยอะนะครับ โดยจะออกอากาศทางคลื่น FM 97 นะครับ Quality News นะครับ Station นะครับ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยนะครับ ใน รายการดังกล่าวนะครับจะออกทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับเวลา 19:30 ไปจนถึงเวลา 20 นาฬิกาครับ นอกจากนี้นะครับรายการเสาร์อาทิตย์สะกิดข่าวนะครับยังได้รับเกียรติจากบุคคลอีกท่านหนึ่ง ซึ่งท่านจะเข้ามาร่วมรายการกับเราด้วยนะครับท่านผู้นี้เป็นผู้ที่มีความคร่ำหวอดในวงการสื่อสารมวลชนนะครับโดยเฉพาะหนังสือพิมพ์นะครับ ถ้านับตั้งแต่ท่านเข้าสู่วงการหนังสือพิมพ์ครั้งแรกจนถึงปัจจุบันผมว่าคงไม่ต่ำกว่า 40 ปีได้นะครับ ท่านเป็นคอลัมนิสต์ชื่อดังนะครับมีผลงานมากมายข้อเขียนหรือความเห็นของท่านนะครับได้มีอิทธิพลต่อหลายๆวงการทีเดียวนะครับหากเอ่ยชื่อไปผมคิดว่าท่านผู้ฟังหลายท่านนะครับคงจะเคยได้ยินชื่อท่านมาบ้างแล้วนะครับ ครับผมขอต้อนรับคุณเผด็จภูริปฏิภาณนะครับหรือพญาไม้นะครับคุณเผด็จครับมีอะไรจะพูดคุยกับท่านผู้ฟังไหมครับ
ครับผม
ก่อนเข้าประเด็นข่าวนะครับเชิญครับ
ก็ต้องคือผมเคยจัดเข้าไปอยู่เป็นแขกเชิญในรายการวิทยุมาครั้งหนึ่งแต่ว่าหลายปีมาละนะฮะ แต่มาในช่วงนี้ก็หยุดไปเพราะว่า สถานการณ์ต่างๆแล้วก็ภาวะต่างๆมันไม่ออกผมก็เลยไปออกทีวีคุณบุญคมมาแหละ <coughs> นะฮะก็ไปออกทีวี มาถึงขณะนี้ผมดูว่าปัญหาเนี่ยนะของการเมืองเนี่ย มันก็ถึงมันจะซับซ้อนกันยังไงมันก็ยังไม่เท่ากับเรื่องที่ทางเศรษฐกิจ ถ้าเศรษฐกิจอยู่ไม่ได้หรือความเป็นอยู่ของประชาชนอยู่ไม่ได้เนี่ยอันนี้ผมว่าอันตรายกว่าการเมือง
ครับ
แต่นี้พอคุณบุญคมชวนมาทำรายการนี้ผมก็ด้วยความยินดีครับก็สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ครับ คือวันนี้เป็นวันแรกของรายการเสาร์อาทิตย์สะกิดข่าวนะครับคุณประเดชครับ ประเด็นที่เราจะพูดถึงวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับปัญหาภัยแล้งนะครับซึ่งขณะนี้ก็ พี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะเกษตรกรในหลายพื้นที่ทั่วทุกภาคนะครับประสบปัญหานี้ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับ ก่อนไปถึงจุดนั้นนะครับคุณประเดชครับ ผมขอ อนุญาตท่านผู้ฟังนะครับเรื่องรายงานเกี่ยวกับสถานการณ์ภัยแล้งนิดนึงนะครับก่อนที่จะให้คุณประเดชได้มีความเห็นแล้วก็ได้เสนอแนะปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับ ภัยแล้งในขณะนี้นะครับได้ซ้ำเติมประเทศไทยนะครับ แม้ว่ากรมอุตุนิยมวิทยาจะประกาศให้ฤดูฝนเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 22 พฤษภาคม ปีนี้นะครับแต่เอาเข้าจริงแล้วนะครับกลับมีฝนตกลงมาน้อยมากนะครับในขณะเดียวกันนะครับน้ำในอ่างเก็บน้ำหลัก ของสี่เขื่อนหลักนะครับที่เคยหล่อเลี้ยงพื้นที่ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเช่นเขื่อนภูมิพลสิริกิติ์แควน้อยนะครับแล้วก็เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับก็ปรากฏว่าตอนนี้ปริมาณน้ำเนี่ยน้อยมากนะครับคุณประเดชครับที่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นในขณะนี้ครับรัฐบาลท่านก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะเกษตรกรเนี่ยนะครับ
ครับ
ให้ชะลอการปลูก ข้าวนาปีไปก่อนนะครับในขณะเดียวกันก็พยายามที่จะ ให้ความช่วยเหลือทางด้านอื่นๆนะครับซึ่งเรื่องนี้คุณประเดชเนี่ยนะครับมีความเห็นอย่างไรครับในการที่รัฐบาลท่านได้มีมาตรการหลายๆอย่างนะครับเพื่อที่จะ บรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรที่เกิดขึ้นในขณะนี้ครับ
ก็จริงๆเราจะมาดูว่าปัญหาน้ำน้อย ฝนแล้งนะน้ำในเขื่อน น้อย เรื่องอย่างนี้ มันไม่ใช่เรื่องที่มันเพิ่งเกิด มันไม่ใช่เป็นอุบัติเหตุแต่มันเป็นเกิดขึ้นมาซ้ำซากจำเจเนิ่นนานตั้งแต่พวกเราเนี่ยยังเด็กๆจนถึงวันนี้พวกเราเป็นคนแก่แล้วเนี่ยนะมันก็จะเป็นปัญหาดั้งเดิมมาตลอด
ครับ
นะเป็นปัญหาที่ไม่เคยมีการวางหลักการแก้ไข น้ำในประเทศไทยทั้งหมดยังขึ้นตรงต่อดินฟ้าอากาศ นะขึ้นตรงต่อดินฟ้าอากาศ เราเป็นประเทศที่อยู่ในเขตมรสุม นะมีน้ำบนท้องฟ้ามากมายมหาศาล เรามีป่า แล้วเราก็มี ลำธารแม่น้ำนี่มากมายแต่เรายังไม่เคยมีใคร ที่เข้ามายุ่งเกี่ยวหรือมาเข้ามาจัดการบริหารเรื่องนี้อย่างจริงจัง
ครับ
พอฝนแล้ง เราก็ไป ทางอีสานก็ไปขอแห่นางแมว
ครับ
นะฮะทำพิธีกันตามความเชื่อปัก เวลาฝนไม่อยากให้ฝนตกก็ปักตะไคร้
ครับ
นะฮะเพื่อไม่ให้ฝนตก จุดธูปจุดเทียนและขณะเดียวกันพอว่าท่านแรกจะจัดเราก็บอกไปขอฝนหลวงฝนพระราชทาน
ครับ
จากทางการทำฝนเทียม
ครับ
นะฮะทีนี้ถ้าเรามาดูว่า น้ำเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยในบ้านเราเนี่ย เราต้องลองมาคำนวณดูว่าตั้งใน1 ปีเนี่ยแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งสายแม่น้ำบางปะกงทั้งสายแม่น้ำท่าจีนทั้งสาย
ครับ
บรรดาแม่น้ำทั้งหลายแหล่ในประเทศไทยเนี่ยได้เอาน้ำทั้งหมดเป็นน้ำจืด ทิ้งลงไปทะเลจำนวนทั้งหมดรวมกันแล้วปีละเท่าไหร่
ครับ
นะฮะ ถ้าเรารู้ตัวเลขนี้แล้วก็ถ้าตัวเลขนี้มีราชการหรือประเทศหรือรัฐบาลเนี่ยใครก็ตามทำตัวเลขไม่ได้เราจะเห็นว่าน้ำที่เราทิ้งลงทะเลไปเนี่ยมันมากมายมหาศาลมากกว่าที่เราใช้เนี่ยผมว่าอาจจะเป็นถึง 90% ที่เราทิ้ง
ครับ
นะฮะ
ครับ
แล้วก็มีแค่ 10-20% นะที่เราเอามาใช้ ทีนี้เรามาดูว่า ลักษณะประเทศไทย ข้างบนเป็นแม่น้ำห้านะฮะปิงวังยมน่าน
ครับ
ต่อเนื่องลงมาเป็นลำต้นใหญ่ ถ้าเราเอาปากแม่น้ำเนี่ยเป็นต้นไม้เราจะเห็นว่าต้นไม้ต้นนี้เมื่อตั้งขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นต้นไม้ใหญ่มือมาต้นหนึ่งที่มีกิ่งก้านสาขามากมาย
ครับ ครับ
กิ่งก้านสาขาทั้งหลายเนี่ยคือลำน้ำทั้งนั้นแล้วมันก็จะกระจัดกระจายไปทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นเราเองเนี่ยปัญหาน้ำไม่ใช่ปัญหาที่มันจะต้องมาแก้กันเป็นปีๆมันต้องแก้กันมาเนิ่นนานตั้งแต่ไม่รู้รัฐบาลนี้แล้วฮะเราปฏิวัติกันมากี่ครั้งมีรัฐบาลเลือกตั้งมาแล้วกี่ทีปัญหาน้ำก็เหมือนเดิม
ครับ ครับ ครับ
นะปัญหาน้ำเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าจะ แก้ไข ผมว่าเราก็ต้องมาพิจารณากันว่า น้ำทั้งหมดที่ในแต่ละปีเนี่ยเรามีแล้วเท่าไหร่
ครับ
แล้วเราจะสามารถเก็บกักมันไว้ตรงไหนยังไงนะเพื่อเราจะได้ไม่ต้องรอฝนตก
ครับ
เพื่อจะมีน้ำใช้ ไม่ต้องรอหน้าฝน
ครับ
จะไม่ให้มีน้ำแล้งนะฮะ
คือเรื่องนี้นะครับทางรัฐบาลนะครับปัญหาเฉพาะหน้าที่รัฐบาลให้ความช่วยเหลือ พี่น้องเกษตรกรนะครับอันดับแรกนะครับดูเหมือนว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับทางกองทัพไทยนะครับโดยท่าน ผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับท่านก็ไปสั่งการนะครับเข้าไปดูแลด้วยตัวเองเลยนะครับในการขุดเจาะบาดาลให้กับ ช่วยเหลือพี่น้องในแถวอ่างทองชัยนาทนะครับที่นี่การขุดเจาะบาดาลเนี่ยนะครับมันจะช่วยได้มากแค่ไหนนะครับคุณประเดชครับ
ถ้าพูดว่าทหารนะฮะเข้ามาช่วยเรื่องแก้ปัญหาเรื่องน้ำแล้งน้ำขาด ผมยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆหนึ่งว่า กองพลที่9เนี่ยอยู่จังหวัดกาญจนบุรี
ครับ
มีห่างอยู่ห่างจากแม่น้ำแควใหญ่ ที่จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยไม่เกิน4 กิโล วันนี้ ยังมีปัญหาว่าน้ำไม่พอใช้ นะต้องหยุดกันใช้สลับวันหนึ่งบ้านนี้สลับวันหนึ่งบ้านนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า ปัญหาน้ำเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาที่ว่าเราจะมานั่งรอ ทหารเองเนี่ย ที่จะมาเข้ามาแก้ไขผมถามว่าท่านเรียนวิชาเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่าการบริหารจัดการน้ำมาจากไหน มันต้องใช้องค์คาพยพที่มีความสามารถรู้จริงรู้แจ้งแล้วก็มีสามารถวิชาการที่จะเข้าไปรองรับ
ครับ
วันนี้เป็นการโปรประกันได้เป็นการ ให้กำลังใจทางจิตวิทยาเท่านั้นนะ
ครับ
ความเดือดร้อนของคนทั้งแผ่นดินเนี่ยไม่สามารถหรอกครับที่จะมีคนจำนวนหนึ่ง
อืม
หรือรถ น้ำไม่กี่คันเครื่องบินไม่กี่ลำเนี่ยมาบรรเทาเป่าปัดเป่าได้
ครับ
วันนี้เราต้องยอมรับสภาพว่ามันเกิดเหตุขึ้นมาแล้ว
ครับ
แต่การแก้ไขเนี่ยทั้งหมดเราจะเริ่มต้นนับหนึ่งกันตรงไหน
ครับ
แล้วเราจะนับกันอย่างไรแล้วก็จะทำอะไรนะฮะ
ครับ ครับ
เพราะวันนี้สมมุติว่า เราจะหยุดซื้ออาวุธ ไปสักแสนล้านแล้วเอาแสนล้านเนี่ยมาแก้ปัญหาน้ำเป็นการถาวรจะทำได้หรือไม่
ครับ
ผมก็ว่าทำได้
ครับ
น้ำประเทศไทยเนี่ยนะฮะ ลักษณะการเก็บน้ำในประเทศไทยเนี่ยเขื่อนทุกเขื่อนเนี่ยอยู่ในบนที่สูงหมด
ครับ
เราปิดภูเขาสร้างเขื่อนเก็บน้ำ
ครับ
น้ำเนี่ยอยู่บนหัวเลยและอยู่บนหัวที่สูงมากๆการต่อท่อลงมาเนี่ยไปที่ต้นน้ำสายไหนมันก็ทำได้หมดอะ
ครับ ครับ
แต่ว่าเรากลับไม่มีการต่อเชื่อมน้ำจากเขื่อนทั้งหลายเนี่ยไปสู่ต้นน้ำลำธารหรือว่าที่เคยเป็นแม่น้ำเก่าลำคลองเก่าเลยเราปล่อยแม่น้ำเนี่ย
ครับ
ลงมาในแม่น้ำแล้วก็ปล่อยออกทะเล
ครับ
ขณะเดียวกันเวลาที่เราใช้ไฟน้ำจากเขื่อนเนี่ยเราจะใช้ในการผลิตไฟฟ้า
ครับ
เพราะนั้นมันจะต้องใช้ตอนเย็นซึ่งชาวนาชาวไร่เขาไม่ได้อยู่ในท้องนาแล้ว
ครับ
แล้วน้ำจำนวนมหาศาลเนี่ยจะวิ่งผ่านจากเขื่อนเนี่ยลงไปทะเลเนี่ยในเวลากลางคืนจำนวนมหาศาล
ครับ
นะ น้ำเหล่านี้เสียฟรีๆแล้วก็ใช้ประโยชน์ทางเดียวคือทำไฟฟ้าเท่านั้นเอง
ครับ ครับ
แล้วเขื่อนทั้งหมดเนี่ย เป็นเขื่อนที่ออกแบบมาเพื่อสร้างไฟฟ้า
ครับ
แต่ตอนที่จะสร้างเขื่อนเนี่ยจะอ้างว่าเพื่อประโยชน์ในการเพาะปลูกด้วย
อืม
แต่ในข้อเท็จจริงแล้วมันไม่ใช่ครับ
ครับ
มันไม่ใช่เพราะฉะนั้น วันนี้ ที่ว่าทหารออกมาช่วยวิชาการทหารสูงสุดท่านจะทำอะไรต่ออะไรในปัญหานี้สารพัดผมไม่เชื่อว่าทำได้เพราะว่าเครื่องมือของท่านก็มีไม่พองบประมาณท่านก็ขาดแคลน
ครับ ครับ
วันนี้เราต้องเอาทั้งหมดเนี่ยเป็นบทศึกษาว่า
ครับ
จากนี้ไปเนี่ยหลังจากปีนี้ไปแล้วเนี่ยการปฏิรูปประเทศของ คณะรักษาความสงบเนี่ย
ครับ
นอกจากปฏิรูปทางการเมืองแล้วเนี่ยท่านต้องมาวางเข็มปฏิรูปทางระบบ
อืม
ต่างๆเหล่านี้ด้วย
ครับ
ผมยกตัวอย่างให้ฟังว่า อย่างน้ำประปา
ครับ
วันนี้ประปาออกมาเตือนแล้วว่า ให้หยุดระวังนะคะน้ำประปาเนี่ยจะน้ำเค็มจะขึ้นถึงแหล่งผลิตและต่อไปนี้น้ำประปาอาจจะน้อยลงอาจจะผลิตไม่ได้
ครับ ครับ
ผมเนี่ยนะฮะสมัยหนึ่งเนี่ยผมเคยเสนอ ให้ทำน้ำประปาที่เขื่อนศรีนครินทร์นะ
ครับ
แล้วต่อท่อตรงมากรุงเทพเลย
อืมครับ
เขื่อนศรีนครินทร์เนี่ยอยู่สูงกว่ากรุงเทพเนี่ยประมาณ 200-300 กิโล200-300 เมตรจากระดับน้ำทะเลนะฮะ
ครับ
แล้วก็ระยะห่างเนี่ย ถ้ามาทางตรงๆเนี่ยก็ผมก็ว่าร้อยกว่าไม่เกิน 200ถ้ามาตามถนนก็อาจจะ200กว่า
ครับ ครับ
แล้วก็ต่อน้ำลงมาให้คนกรุงเทพเลย
ครับ
น้ำประปาระบบการผลิตน้ำประปาในกรุงเทพทั้งหมดไม่ต้องใช้
อืม ครับ
เก็บน้ำมายกขึ้นแล้วก็ปล่อยเข้าท่อเพราะว่าตัวเขื่อนเนี่ยมันอยู่สูงกว่าตึกสูงสุดในกรุงเทพ
ครับ
หลายเท่า
ครับ
อย่างตึกใบหยกเนี่ย มีความสูงประมาณ100เมตร
ครับ
แต่ตัวเขื่อนสูง300เมตรมันอยู่สูงกว่าตึกใบหยก2เท่าตึก มันจะไม่มีตึกหลังไหนเลยที่น้ำประปาจะขึ้นไปถึงยอด
ครับ
คุณบุญกรม
ครับ
ในกรุงเทพเนี่ยตีเท่ามีคนอยู่ประมาณ10 ล้านคน
ครับ
ถ้า5คนนี่คือ1ครอบครัว
ครับ
เราก็จะมีคนเป็นล้านล้านเกือบล้าน2
อืม
ล้านครอบครัวอยู่ในกรุงเทพสมมตินะ
ครับ ครับ
ทุกบ้านเนี่ยจะมีเครื่องปั๊มน้ำ ไว้สูบน้ำใช้ เพราะว่าน้ำที่เรามาในท่อเนี่ยมันไม่มีแรงดันที่จะส่งขึ้นไปสู่ตึกสู่บ้าน
ครับ
แต่ถ้าเอาอย่างที่ผมว่าเนี่ยเราทำประปาที่เขื่อนศรีนครินทร์เลยแล้วส่งน้ำประปาสดๆเนี่ยลงมาจากเขื่อนเลย
อืมครับ
ปัญหาของกรุงเทพในเรื่องน้ำประปาน้ำใช้จะหมดสิ้นไปเกือบทันที
ครับ ครับ
นะครับ
ครับเอาแล้วปริมาณน้ำที่เขื่อนศรีนครินทร์จะเพียงพอกับ ไอ้ที่จะเอามาใช้หรือเปล่าครับเพราะว่า ประชากรของ กรุงเทพมหานครรวมทั้งไอ้ในปริมณฑลก็เยอะเหมือนกันนะครับ
เขื่อนศรีนครินทร์นี่เป็นเขื่อนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ครับ
มีต้นน้ำจากการกำเนิดน้ำของเขื่อนศรีนครินทร์มาจากป่าทุ่งใหญ่ซึ่งเป็นป่าถาวร และเป็นป่าที่ถูกอนุรักษ์ให้เป็นป่าธรรมชาติแล้ว การบุกรุกเข้าไปทำ หากินในบริเวณป่าทุ่งใหญ่เป็นเรื่องต้องห้ามเด็ดขาด เพราะฉะนั้นแหล่งน้ำอันนี้
ครับ
ใครที่บอกว่าถ้าหักล้างถังตรงตัดไม้ทำลายป่าแล้วน้ำจะหมด ที่นี่ไม่มีหมดเพราะเขื่อนเพราะป่าทุ่งใหญ่ถูกทำลายล้างไม่ได้เลย
ครับ ครับ
นะครับ แต่นี้สมมุติว่าเป็นอย่างที่คุณบอกว่าเมื่อเรามาใช้มากๆขึ้นเนี่ย น้ำจะหายไปไหมวันนี้ที่เขื่อนศรีนครินทร์เนี่ยน้ำก็ต่ำลงไปจากระดับเดิมเนี่ย
ครับ ครับ
เกือบ10 เมตรอยู่แล้ว
ครับ
แต่ก็ยังมีน้ำในนั้นอีกมหาศาล ขณะเดียวกันเนี่ยเขื่อนที่อยู่ต่อเนื่องกับเขื่อนศรีนครินทร์นี่ก็คือเขื่อนเขาแหลม
ครับ
ซึ่งมีสำรองน้ำอีกมากมายมหาศาลเลย
ครับ
น้ำสองเขื่อนเนี่ย คนเมืองกาญคนเมืองเดียวเนี่ยใช้ไม่หมดยังไงก็ใช้ไม่หมด
ครับ
แต่ว่าถ้ามันยังมีปัญหาอีกว่าน้ำมันขาดกันจริงๆเราก็ดึง
ครับ
จากพม่า ซึ่งเขาใช้น้ำน้อยกว่าเราแล้วเขามีและฝั่งนี้เป็นฝั่งที่ฝั่งพม่าไม่มีความเจริญแต่มีแหล่งน้ำเยอะ
ครับ
เรายังสามารถจะเอาน้ำจากพม่ามาใช้ได้อีก
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้น
ครับ
และหัวใจของน้ำจืดในกรุงเทพเนี่ย หัวใจของน้ำจืดที่จะมาใช้ในประเทศไทยเนี่ย มันต้องมองไปที่เขื่อนศรีนครินทร์นะ
ครับ
ไม่ใช่ไปที่เขื่อนที่อยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาเรียกว่าเขื่อนชัยนาทซึ่งเป็นเขื่อนที่สร้างมาเพื่อการจริงๆแล้วเกือบเป็นเพื่อการขนส่งเท่านั้นเอง
ครับ
ครับ
ครับครับแล้วปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะฮะสมมุติว่าถ้าเรานำน้ำจากเขื่อนศรีนครินทร์มาใช้นะครับเราจะมีการ ปัญหามันจะเกิดขึ้นกับความรู้สึกของพี่น้องประชาชนในจังหวัดกาญจนบุรีจะเกิดความรู้สึกไหมครับเพราะว่ารู้สึกว่าหลายครั้งนะครับมีคนพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันว่าเอ๊ะ นำน้ำจากเขื่อนศรีนครินทร์มาใช้แล้วชาวเมืองกาญได้ประโยชน์อะไร
ชาวเมืองกาญเนี่ยเป็นคนที่อดทนอยู่แล้วฮะเพราะว่าอาจจะเป็นประเทศที่มีคนจนมากที่สุด
ครับ ครับ
หรืออาจจะเป็น ประชาชนในจังหวัดทางตะวันตกที่มีรายได้น้อยที่สุด
ครับ
นะฮะแต่ว่า วันนี้เราก็ถูกขโมยถูกแย่งน้ำไปแล้วไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีเอาไปทำนา
ครับ
นะ น้ำจากเขื่อนศรีนครินทร์ผ่านลงมาเนี่ยก็เอาไปทำนาที่สุพรรณบุรี
ครับ
มีคลองส่งน้ำยาวเป็น100 กิโลเอาน้ำจากเขื่อนเอาน้ำจากแม่น้ำ จากแควใหญ่แควน้อยเนี่ยนะ
ครับ
หรือแม่น้ำบางปะกงเนี่ย เอาไปใช้ที่นั่นนะฮะที่สุพรรณแล้วระหว่างทางมาเป็นราชบุรีอะไรแต่อะไรก็ยังใช้น้ำจากเส้นแม่น้ำเดียวกันอยู่
ครับ ครับ
เรื่องความรู้สึก หวงแหนต่อน้ำเนี่ย ผมได้เรียนแล้วว่ามันมีมากแล้วจนเราไม่รู้จะหวงแหนทำไม
ครับ
นะเราได้แต่น้อยใจหรือว่าอิจฉาที่ว่าเวลาคนเมืองกาญจะใช้น้ำเนี่ย น้ำมันแห้งไปติดคลองในตอนกลางวันเพราะเขาปิดเขื่อน แต่พอเรา หลับน้ำจะไหลล้นมาเต็มฝั่งเลยเพราะเอาไปทำไฟฟ้า
ครับ
สองฝั่งในแม่น้ำไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลยในเวลาที่เขาปล่อยน้ำไปเข้ามา ในตัวแม่น้ำครับ
ครับ ครับ คุณประเดชครับคือ ทางท่านนายกรัฐมนตรีนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับเรื่องนี้ท่านก็มีความเป็นห่วงพี่น้องเกษตรกรนะครับมากนะครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับท่านก็พูด ในรายการคืนความสุขให้คนในชาตินะครับซึ่งท่านบอกว่าปัญหาภัยแล้งเนี่ยรัฐบาลเข้าใจดีถึงความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรในทุกพื้นที่นะครับแล้วก็ท่านก็ยอมรับว่ารายงานของกรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าฝนจะตกน้อยต่อเนื่องนะครับและทิ้งช่วงไปจนถึงปลายเดือนกรกฎาคมนะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับมันก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับซึ่งไม่สามารถจะควบคุมได้นะครับซึ่งท่านก็บอกอีกว่านะครับจึงสั่งให้หน่วยทุกหน่วยงานของภาครัฐนะครับ
นะ ครับ อืม
ท้องถิ่นและก็กองทัพวางแผนเร่งด่วนนะครับเร่งขุดเจาะบาดาลและบ่อตอกนะครับในพื้นที่และในพื้นที่เสี่ยงนะครับทีนี้ในตอนท้ายนะครับท่านก็พูดถึงเรื่องที่เป็นห่วงเรื่องนี้ก็คือมันมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งท่านบอกว่ามันก็อาจจะมีผลต่อเกิดวิกฤตภัยแล้งนะครับ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับการตัดไม้ทำลายป่านะครับซึ่งเรื่องนี้ท่านก็บอกย้ำนะครับบอกว่าขอให้ทุกภาคส่วนได้ช่วยกันรักษาป่านะครับ เรื่องนี้ ผมจำได้ว่าคุณพเดชพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการปลูกไม้ทำปลูกไม้ ปลูกป่ามาหลายครั้งแล้วฮะ แล้วทำไมนะครับ วันนี้ผมคิดว่าทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐและก็เอกชนก็ตามนะครับได้ร่วมกันในการปลูกป่านะครับแล้วก็รณรงค์นะครับป้องกันการทำลายป่านะครับ แล้วทำไมป่าของเรามันถึง ไม่ค่อยถึงอะไรฮะถึงเหลือน้อยลงทุกทีนะครับ
พลเมืองในโลกเพิ่มขึ้นทุกวัน เรื่องของการหักทำลายป่าเพื่อสร้างแหล่งทำมาหากินของประชาชนเพื่อสร้างอาชีพเนี่ยมันเกิดขึ้นทั้งโลก ไม่ได้มีอยู่ที่เมืองไทยประเทศเดียว
ครับ
นะฮะเมื่อ พลโลกมีความอดอยาก เขาก็ต้องแสวงหาการจะใช้กฎหมายไปปิดกั้นหรือบังคับเขาเนี่ยมันทำไม่ได้ 100% หรอกครับมันทำไม่ได้เลยด้วยซ้ำไป
ครับ
นะปัญหาว่าเราจะต้องพัฒนาตัวให้ทันกับโลกเป็นต้นว่า เราจะเอาน้ำที่เสียแล้วเนี่ยกลับมาใช้ใหม่อย่างไง
ครับ
แต่นี้มีความพยายามที่ทำน้ำทะเลให้เป็นน้ำจืดเพื่อจะมาแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำไม่ว่าเราจะรักษาป่าไว้ยังไงถ้าเราใช้น้ำไม่เป็นใช้น้ำไม่ถูกต้องไม่มีทางหรอกที่ต้นไม้ต้นหนึ่งจะให้น้ำให้คุณเป็นจนชั่วชีวิต
ครับ
ปัญหาคือเราได้ใช้น้ำอย่างถูกต้องไหม
ครับ
ผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยว่าวันนี้เราเอาน้ำประปามาชักโครก
ครับ
รดต้นน้ำต้นไม้
อืม
เอามาชักโครกเอามาล้างจานเอาน้ำที่มีคลอรีนเนี่ยเอามาชักโครกเนี่ย
ครับ
ถ้ากรุงเทพมีคนอยู่7 ล้านคน คนหนึ่งเนี่ยขับถ่าย2 ครั้ง ขับถ่ายหนัก2 ครั้ง ก็ใช้น้ำทั้งหมดเท่าไหร่
ครับ
ในการชักโครก อุจจาระทิ้งไป
ครับ
และถ้าเขาปัสสาวะอีก5 ครั้งเขาก็ต้องใช้น้ำล้างท่อปัสสาวะทุกครั้ง เราเห็นไหมว่าน้ำจำนวนมหาศาลเนี่ยมันถูกใช้ไปอย่างผิดประเภท
ครับ
เราเอาน้ำจากแม่น้ำ เอามาผ่านการบำบัดเอาหินปูนเอาวัชพืชออกไปแล้วเราก็ใส่กรองจนไม่มีทรายสักเม็ดไม่มีฝุ่นธุลีเอาคลอรีนเติม
ครับ
แล้วเราเอาไปล้างขี้ ไปชักโครก
ครับ
นี่คุณมองนะครับว่าประเทศเราเนี่ย ประเทศที่เราสนใจเนี่ย เคยทำอะไรที่มันถูกต้องให้กับคนไทยไหม
ครับ
มีนัก พัฒนาการคนไหนเคยพูดเรื่องนี้บ้างมีนักวิชาการคนไหนเอาเรื่องนี้ไปศึกษาบ้าง
ครับ
นะเราไม่เคยได้ยินเรื่องพวกนี้เลยจากปากคนเหล่านั้น
ครับ
เราไม่เคยเรื่องนี้เลยในแผนการพัฒนาทั้งสิ้นทั้งปวงการพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติแผนที่10 ปีละ5
ครับ
แผน50 ปีมีใครพูดเรื่องนี้บ้างครับ
ครับ
นี่แหละฮะประเทศที่น่าสงสารของพวกเรา
อืมครับ ครับแล้วทีนี้ คุณประเดชนะฮะก็มีเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ น่าเป็นห่วงมากนะครับพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ ภาวะภัยแล้งนี่แหละครับ
ครับ
ซึ่งจากรายงานของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับก็คาดว่า ภัยแล้งเนี่ย จะไปถึงจนถึงปลายเดือนกรกฎานะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับฝนถึงจะ ตกนะครับ ซึ่งในช่วงนี้นะครับก็ผมคิดว่าทางพี่น้องเกษตรกรนะครับโดยเฉพาะ ชาวไร่ชาวนานะครับจะได้รับผลกระทบมากนะครับในส่วนนี้นะครับคุณประเดชคิดว่ารัฐบาลควรจะมีมาตรการในการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรเฉพาะหน้าอย่างไรบ้างครับ
ผมว่ารัฐบาลปัจจุบันเนี่ยนะ เป็นรัฐบาลเฉพาะการรัฐบาลที่เข้ามาแก้ปัญหาทางการเมือง
ครับ ครับ
นะ เพราะนั้นเองเนี่ยจะไปกล่าวหารัฐบาลเนี้ยว่าเป็นความผิดพลาดบกพร่องใดๆก็ตามแต่เนี่ยเป็นเรื่องไม่ถูกต้อง
ครับ
ความไม่สมประกอบของการเป็นรัฐบาลของคนของเราเนี่ยมันเกิดมายาวนานแล้ว
ครับ
และจริงๆแล้วเนี่ยรัฐบาลเนี่ยที่ถูกเลือกขึ้นมาโดยการเลือกตั้งก็ดีโดยวิธีการใดๆก็ดีเนี่ย
ครับ
ก็เป็นรัฐบาลที่เข้ามาบริหารประเทศก็จริง
ครับ
แต่สิ่งที่จำเป็นที่สุดและสิ่งที่ ถือว่าแย่ที่สุดก็คือระบบข้าราชการของเราเนี่ยซึ่งเป็นระบบข้าราชการแบบถาวรอยู่มาแล้วพวกลูกตัวหลานเนี่ยนะ
ครับ
คนเหล่านั้นเนี่ย ไม่ได้มีแผนการที่ดีพอที่จะเสนอให้รัฐบาลทุกๆรัฐบาลเอาไปดำเนินการ ถ้ากระบวนการและข้าราชการของเราเนี่ยแข็งแรงนะแล้วก็มีความข้อมูลหรือมีวิชาการที่ท่องแท้แท้จริงและรู้เรื่องจริงทั้งหมดเนี่ย
ครับ ครับ
รัฐบาลไหนก็ต้องปฏิบัติไปตามแผนการนั้นๆเพราะว่า มันเป็นแผนการที่ไม่สามารถจะถูกปฏิเสธได้จากข้อมูลจากเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ถูกไหมฮะ
ครับ
เพราะนั้นเมื่อมันเป็นเรื่องราวที่มันพิสูจน์ได้หักล้างไม่ได้และจำเป็นต้องดำเนินการถ้าแค่การเสนอหลักการเช่นนี้เข้ามาเนี่ยรัฐบาลเราจะไปด่ารัฐบาลไหนก็ไม่ได้ครับเพราะรัฐบาลเนี่ยเข้ามาเพื่อบริหาร
ครับ
แต่ต้นคิดต้นกำเนิดของปัญหาต่างๆมันเกิดจากผู้ข้าราชการซึ่งรับผิดชอบต่อประชาชนทุกๆชีวิต
ครับ
นะแต่ข้าราชการบ้านเราไม่ได้มีความคิดที่จะ มานั่งฟูมฟักผมถึงยกตัวอย่างนะว่าสภาพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติ
ครับ
ประกอบด้วยคนที่มีความรู้มหาศาลใช้งบประมาณไปหลายๆแสนล้าน
ครับ
เอาแค่ค่าเลี้ยงดูข้าราชการ ในสภาพัฒน์อย่างเดียวนะ
ครับ
ยังไม่นับถึงโปรเจกต์ต่างๆซึ่งหลายโปรเจกต์เนี่ยล้มเหลว
ครับ ครับ
นะ ผมจะไม่เห็นมีเรื่องแบบนี้อยู่ในสภาพัฒน์แม้แต่เรื่องเดียว
ครับ
นะครับ
ครับคุณประเดชครับรายการของเราเนี่ยเวลาวันนี้แล้วนะครับ
นะ
เดี๋ยวเรามาพบกันอีกครั้งในวันพรุ่งนี้นะครับคุณประเดชครับ
ครับ
ครับ
เราคงต้องเล่นหัวข้อเก่ากันต่อไปก่อนใช่ไหมฮะ
ครับครับครับ
โอเคคุณเทพกองลองว่ากันอีกครับ
ครับครับได้ครับ
ครับผมครับ
ได้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ วันนี้นะครับรายการเสาร์อาทิตย์สะกิดข่าวนะครับก็หมดเวลาลงแล้วนะครับเรามาเจอกันอีกครั้งในวันอาทิตย์นะครับสวัสดีครับ
จำได้ไหม ตายายยังจำได้ไหม ปู่ย่าจำได้ใช่ไหม สอนหนูอยู่แทบทุกปี
สถานีข่าวคุณภาพ Quality